สวัสดีครับมื้อนี้พ่อกับผม หาสาระยืนบ่เที่ยงครับผมมื้อนี้ พ่อกับผมหาสาระยืนยังเซมื้อนี้มีเมนู ต้มไก่อยู่ป่าครับต้มไก่ป่า <laughs> โปรดติดตามครับ นี่ครับ นี่พ่อครัวกำลัง ถอนขนไก่อยู่นะครับเด้อ มื้อนี้เมนูต้มไก่อยู่ป่ายางครับเก็บยอกเก็บยางเรียบร้อยก็สิต้มกอกต้มไก่กินยามแลงครับบรรยากาศ นี่ครับพ่อครัว ทำการเออถอนคอกถอนขนไก่ครับเดี๋ยวจักหน่อยก็สิเอาไปเผาไฟให้ขนอ่อนๆแอนๆนี่มันออก นี่ครับ ติดตามครับ ซุมนี้ก็ไก่น้อยไก่น้อย มีเบิดนี่ ลุงอยู่ทางพุ่นก็ ทำการยัด ยางใส่กระสอบปุ๋ย ถ้าจำหน่ายมืออื่นครับเด้อ นี่ครับโปรดติดตามครับ นี่ครับนี่ก็เผาขนวัวมันออกนะครับเนาะพอคว้าทำการเผา นี่ครับ บรรยากาศยามแลงครับผม เผาเสร็จเสร็จสับเรียบร้อยก็ทำอันเอาไปพาเนาะครับเนาะพาเอาใส่ใส่ขี้มันออก เอาเคียงนอกเคียงในออกแล้วก็มาสับต้มครับผมมื้อเมนูมื้อนี้ ต้มไก่นะครับเนาะ ต้มแบบบ้านๆ ติดตามครับผม นี่ครับพี่น้องเอ่อพอครัวก็ที่ทำการใส่ ใส่ใส่ไก่เนาะครับเนาะ นี่ครับ แล้วก็ทำการพาทอกพาทองไป ทั้งพี่กับทั้งเตาฟอกเตาไฟก็ ต้มน้ำไปทาแล้ว ใส่ ไอ้ ตะไคร้กับ ขมิ้น นี่นะครับ ใส่ต้มน้ำเดือด จากหน่อยแล้วก็สีซับ ซับแล้วมันโยนใส่หม้อนี่ละหม้อฮ้อนๆติดตามครับผม นี่ครับพี่น้องอันนี้ทำการซับเรียบร้อยนะครับก็เอามาใส่หม้อหม้อตะกี้เดือดอยู่เดี๋ยวนี้เศร้าเดือดแล้วแล้วก็ใส่ข่า ใส่ข่าเข้าไป ใส่เกลือ นี่ครับ ถ้ามันฟดบัดที่นี่ถ้ามันเดือด ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับเนาะแล้วมาจวดมึงว่าว่าบัดมันจีคักหรือบ่คัก นี่ครับ บรรยากาศยามแลงครับผม นี่ โปรดติดตามครับยามมันสุก <laughs> โอ้ ยังยังยังพริกพริกอยู่ทั้งพุ่นนะครับเด้อพริกแห้งเดี๋ยวเดี๋ยวลุง กะทีทำการจี จีใส่นะครับเด้อแล้วกับใบมะกอกมะกรูดก็อยู่พุ่นเบิดต้นหอมผักชีก็อยู่พุ่น เดี๋ยวอันนั้นตอนท้ายครับตอนท้ายโปรดติดตามครับผม นี่ครับ นี่ครับ หม้อกะเดือดแล้วเด้อครับแล้ว บัดที่นี้ลุงก็เตรียม เตรียมเครื่อง เครื่องเคียง ใส่มีหอมแดงกับไอ้บักเขียเขีย บักเขียเทศนี่แหละครับนี่ นี่ครับลุงก็จัดการใส่ไปบักนอกบักนาวก็เตรียมมาแล้วครับเนาะ ถ้าสุกถ้ามันสุก แล้วก็ ซิม นี่แหละครับ ติดตามครับผม นี่หม้อกระเดือดได้ที่แล้ว แนวแกะแอวก็อยู่พุ่นนะครับเนาะ
ที่เขามา เนี่ยหลังขึ้นไป
นี่ครับนี่ปิ้งไก่ น่องหนึ่งว่าโปรดติดตามครับผม นี่ครับอันนี้ก็ลุงก็ทำการไอ้ จีพริกนะครับแล้วจีพริกแห้งคือพริกดิบไม่ต้องใส่เด้อครับเด้ออันนี้สูตรสูตรป้ายางครับ เผาพริกนะเขาห้องผ้าเผา แอนไฟนี่ละแอนให้มัน แห้งจังหน่อยแล้วก็บิดใส่นี่ ให้มันหอม texture กะสิ หอมหวนสวนใจสวนดึงดูดนะครับเด้อ คันว่าผู้ใดอยากกะมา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 ซิมน้ำกันครับ นี่ นี่ครับ แล้วเราก็สิบิดใส่นี่ล่ะคันว่ามันได้ที่ได้ทางแล้วเราก็สิทำการใส่หม้อใส่นี่ไปกัน มันสิสดไปแล้วหอมสามบ้านพุ่นละขนาดจี้พริกก็ยังหอม นี่ครับ เบิ่งรถครับ ติดตามเด้อครับเด้อ นี่ครับ บัดที่นี่ไก่สุกเราก็สินำไอ้หอมแดงที่ซอยไว้หั่นไว้นี่แหละครับกับบักเขียเขียบักเขียเทศ ใส่ลงไปนะครับเนาะนี่ครับ พริกแห้งกะ พริกจี้กะจี้ได้ที่แล้วครับพริกแห้งจี้นะครับเนาะนี่ เรียบร้อยแล้ว นี่ครับ แล้วก็ทำการเอา ต้นหอมผักชี อยู่บนครับเนี่ย อีกพ่อผู้หนึงกะไอ้แกะแอลทา นะครับ <laughs> นั่นครับ นั่นก็ล่างต้นหอมผักชีอยู่ อันนี้ก็สิได้ที่ได้ทางแล้วครับเด้อ โปรดติดตามครับยามมันสุกครับผม นี่ครับ อันนี้ก็ใส่เครื่องเทศเครื่องหยังเรียบไปเรียบร้อยแล้วใส่ หยังเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นการซิม นี่ครับการ ซิมเบิ่งว่ามันเด็ดหรือบ่เด็ดนี่ครับพริกฮอกพริกแห้งก็เตรียมไว้แล้ว เนี่ย เราก็สิทำการเอาพริกหักเอาใส่เลยนะครับนี่ นี่แหละครับ ใส่ไปโลด มันสิหอมพุ่นล่ะครับเดี๋ยวนี้มันว่า ผักซีต้นหอมผักซีครับใบมะกรูดก็ใส่ไปไปน้ำเลยเดี๋ยวนี้โอ้ปลายางทั้งคาง ปลายางเพื่อนบ้านเขาหอมแล้วเดี๋ยวนี้เขาว่าสิขี่รถมาพุ่นล่ะได้ยินเสียงไอ้สตาร์ทรถบุ้มบั้มบุ้มบั้มอยู่ พุ่นนะครับ <laughs> นี่ ใส่เข้าไปก็คนคลุกเคล้าให้มันเข้ากันเนาะครับเนาะ นี่ แล้วเราก็เสียมเบิ่งครับ อันตอนใหญ่ๆนั่นบ่แม่นหยังได้ไข่หำไก่ครับเนาะไก่ตัวผู้ <laughs> บ่แม่นบ่แม่นครับนั่นจักว่าอีหยังดอกเขาว่าไข่หำไก่กับไข่หำไก่เนาะครับเนาะนี่ นี่ครับ เสียมือแล้วพอคว้าครับบัดที่นี่ ไปเสร็จแล้ว โอ้ ผ่านครับผ่าน เมนูนี่ผู้ใดอยากเฮ็ดก็เฮ็ดได้ครับเนาะ บรรยากาศจังซี่คันว่าอยากกินก็มามามาพี่ๆน้องๆอย่าลืมให้กำลังใจกันกดติดตามกด แชร์กด subscribe ให้ยืนบ่เที่ยงแน่เด้อครับเด้อยืนยังเซนี่ล่ะ ติดตามครับ